การศึกษาคณะสงฆ์อีกอย่างคือ ระดับอุดมศึกษา ซึ่งทางวัดได้ส่งเสริมให้มีการศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สอนทั้งพระและฆราวาส มีบัณฑิตจบหลายรุ่น เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนทั่วไป จึงเห็นควรจัดตั้งเป็นวิทยาลัยสงฆ์เพื่อยกระดับและพัฒนาศักยภาพด้านการศึกษาแก่คณะสงฆ์ในจังหวัดน่านและใกล้เคียง จึงขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าที่ส่งเสริมการศึกษาทุกประเภทจนเกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ พระราชดำรัสสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันจันทร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 ณ วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง จังหวัดน่าน ปริญญาเป็นดวงตราของบัณฑิต เป็นเข็มทิศส่องทางความสดใส เป็นประทีปส่องสว่างทั้งกายใจ ทั่วเทศไทยทุกชุมชนคนนิยม ขอนำทุกท่านเข้าสู่วิทยาลัยสงฆ์นครน่าน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 56 พรรษา ประวัติความเป็นมา ในปีพุทธศักราช 2545 คณะสงฆ์จังหวัดน่าน ร่วมกับจังหวัดน่าน ได้เสนอขออนุมัติโครงการ ขยายห้องเรียนระดับปริญญาตรี หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา มาจัดการเรียนการสอนที่จังหวัดน่าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา บริการทางการศึกษาและส่งเสริมให้พระสังฆาธิการ ครูสอนพระปริยัติธรรม และพระภิกษุสามเณรทั่วไปในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง ได้ศึกษาวิชาการด้านพระพุทธศาสนา คณะสงฆ์จังหวัดน่านได้แต่งตั้งคณะทำงาน โดยมอบหมายให้พระปลัดศิระจรณธรรมโม ปัจจุบันคือพระครูวิสิทธิ์นันทวุฒิ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอภูเพียง เจ้าอาวาสวัดพระธาตุแช่แห้ง เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดน่าน เป็นหัวหน้าคณะทำงานดำเนินการ จัดทำเอกสารโครงการ และประสานงานขออนุมัติโครงการต่อสภามหาวิทยาลัย ปีพุทธศักราช 2552 ได้เสนอโครงการจัดตั้งวิทยาลัยสงฆ์นครน่าน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ต่อคณะสงฆ์จังหวัดน่าน ที่ประชุมคณะสงฆ์จังหวัดน่านระดับเจ้าอาวาส เจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอ มีมติเห็นชอบโครงการจัดตั้งวิทยาลัยนครน่านเฉลิมพระเกียรติ ปีพุทธศักราช 2553 ได้เสนอโครงการจัดตั้งวิทยาลัยสงฆ์นครน่าน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ต่อคณะกรรมการกำกับดูแลนโยบายและแผนพัฒนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และคณะกรรมการกำกับดูแลนโยบายและแผนพัฒนา ซึ่งที่ประชุมมีมติอนุมัติบรรจุโครงการไว้ในแผนพัฒนามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2554 สำนักเลขาธิการแจ้งหนังสือเรื่อง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้ชื่อ วิทยาลัยสงฆ์นครน่าน มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 56 พรรษา ยังความปลาบปลื้มปิติยินดี มายังคณะสงฆ์และพระสงฆ์นิกรชาวน่านเป็นอย่างยิ่ง และในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 สภามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีมติอนุมัติโครงการจัดตั้งวิทยาลัยสงฆ์นครน่าน มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 56 พรรษา ตั้งอยู่ณวัดพระธาตุแช่แห้ง ตำบลม่วงตืด อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน คณะกรรมการประจำมหาวิทยาลัย 1. พระครูสิริธรรมภานี ประธานกรรมการ 2. พระครูวิสิทธิ์นันทวุฒิ ด็อกเตอร์ รองประธานกรรมการ 3. พระครูวิจิตรธรรมโชติ กรรมการจากคณาจารย์ประจำ 4. พระครูสิรินันทวิทย์ กรรมการจากคณาจารย์ประจำ 5. นางสาวทิติพรสะสม กรรมการจากคณาจารย์ประจำ 6. พระครูนันทชัยคุณ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 7. พระครูถาวรรัตนานุกิจ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 8. ว่าที่ร้อยตรีสมเดช อภิชยกุล กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 9. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณรงค์โวหารสวภาค กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 10. ผู้ช่วยศาสตราจารย์จงเจตพานิชยกุล กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 11. นายเชษฐ์ นิมมาศพัฒน์ กรรมการ 12. นายสมคิดนันตะ กรรมการ และ 13. พระประหลัดเทียน พละวุตโต กรรมการและเลขานุการ หลักสูตรการเรียนการสอน หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา วิชาเอกพระพุทธศาสนา หลักสูตรปรับปรุงพุทธศักราช 2550 วัตถุประสงค์ของหลักสูตรคือ 1. เพื่อผลิตบัณฑิตให้มีความรอบรู้และเชี่ยวชาญในพุทธธรรม สามารถวิเคราะห์วิพากษ์และวิจัยวิชาการด้านพระพุทธศาสนาได้อย่างแตกฉาน 2. เพื่อผลิตบัณฑิตให้มีคุณธรรมและจริยธรรม เป็นผู้นำสังคมด้านจิตใจและปัญญา 3. เพื่อผลิตบัณฑิตให้สามารถนำพุทธธรรมไปประยุกต์ใช้ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและพัฒนาชีวิตและสังคม หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการสอนภาษาไทย ภาควิชาหลักสูตรและการสอนครุศาสตร์ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หลักสูตรปรับปรุงพุทธศักราช 2550 วัตถุประสงค์ของหลักสูตรคือ 1. เพื่อผลิตบัณฑิตให้มีความรู้และความเข้าใจในภาษาไทย 2. เพื่อผลิตบัณฑิตให้มีความสามารถในการสอนภาษาไทย 3. เพื่อผลิตบัณฑิตให้มีความสามารถนำความรู้ทางพุทธศาสตร์และภาษาไทยมาประยุกต์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาสังคม 4. เพื่อผลิตบัณฑิตให้เป็นผู้นำที่มีศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม ตามหลักพระพุทธศาสนา หลักสูตรพระพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชารัฐศาสตร์ วิชาเอกการบริหารรัฐกิจ สำหรับบรรพชิตและคฤหัสถ์
จากมหาวิทยาลัยสงฆ์นี่ เป็นไปตามปรัชญาของมหาจุฬาก็คือว่า จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ พัฒนาจิตใจและสังคม ผู้เรียน ที่เราหล่อหลอมก็เพื่อให้เป็นคนเก่งใน พุทธศาสตร์และศาสตร์สมัยใหม่ ก็คือมีความรู้ ทั้งทางโลกทางธรรม สามารถที่จะนำความรู้ในทางโลกเนี่ยไปใช้ อย่างสร้างสรรค์อย่างมีสาระ ก็คือ เก่งยังไม่พอต้องดีอีกด้วย สามารถที่จะใช้ความเก่งความรู้ความสามารถ อย่างซื่อสัตย์สุจริต มีน้ำใจเสียสละมีจิตอาสา ก็คือมีตาสองข้าง ข้างหนึ่งก็คือตาที่เป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสมัยใหม่ อีกข้างหนึ่งก็คือตาปัญญาในทางธรรม เอาความรู้ในทางธรรมะ ไปกำกับความรู้ ในทางโลกนี่ก็คือบัณฑิตในทางในที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ผลิตออกมาเราเรียกว่าพุทธศาสตร์บัณฑิต ทีนี้ในขณะที่เรียน ก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือว่า กิจกรรมต่างๆเนี่ย เป็นไปเพื่อ วัตถุประสงค์สองอย่าง อย่างที่หนึ่งเขาเรียกว่า ให้เป็นผู้ที่มีจิตอาสา มีน้ำใจเอื้อเฟื้อ เป็นลักษณะของ บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ตลอดเวลา พระที่มาเรียนมหาจุฬาท่านจะเวลาวันหยุดก็จะออกไปเทศไปสอน ไป ทำงานพระศาสนาไม่ได้หยุดในขณะที่เรียน ส่วนถ้าเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสเราก็จะให้ออกไปบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ก็คือเป็นคน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็ ในขณะเดียวกัน ในช่วงของปลายเทอมเราก็จะให้ปฏิบัติกรรมฐานด้วย เพื่อกล่อมเกลาจิตใจให้ สว่างสงบ โดยเฉพาะ ปริญญาตรีต้องนั่งกรรมฐานปลายเทอมปีละ10วัน4ปีก็40วัน ปริญญาโทนั่งกรรมฐาน1เดือน ถ้าเป็นปริญญาเอกก็1เดือนครึ่ง ถ้าหากว่าเป็นพระสงฆ์เรียนจบแล้วยังไม่ได้รับปริญญาทันที ต้องไปปฏิบัติศาสนกิจ อีก1ปีเพื่อฝึกให้เป็นคนเสียสละ ฉะนั้นเราจึงถือเป็นสโลแกนของมหาวิทยาลัยสงฆ์ว่า Come to learn, live to serve มาเพื่อรับการศึกษา จบไปเพื่อให้บริการแก่สังคม นะมาเรียนแล้วไม่ใช่เรียนเปล่าๆต้องไปช่วยเหลือ ถ้าหากว่าเป็นฆราวาสก็เรียน4ปีรับปริญญาแต่จะต้องบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ตามชั่วโมงที่มหาวิทยาลัยกำหนด ฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่า บัณฑิตของมหาวิทยาลัยนั้นจะต้องเป็นบัณฑิตที่ เก่งในศาสตร์สาขาต่างๆและพุทธศาสตร์ดีคือมีน้ำใจเสียสละ และ ที่สำคัญก็คือมีความสุขจากการปฏิบัติธรรมรักษาศีลเจริญจิตภาวนา จุดที่เราเน้นก็คือว่า มหาวิทยาลัยนั้นต้องรู้ภาษาต่างๆก็คือ 1. ภาษาไทย 2. ภาษาบาลี 3. ภาษาอังกฤษ และก็ 4 ภาษาคอมพิวเตอร์เพราะจะต้องค้นคว้าวิชาพุทธศาสนาและต่อไปก็อาจจะต้องเรียนรู้ภาษาอาเซียนเพิ่มอีก1ภาษา อย่างน้อยเรียนเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตเพื่ออยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีความสุขนั่นเอง